สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุใจเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้รับมอบหมายจากพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นผู้แทนเดินทางมอบเงินช่วยเหลือจัดการศพให้กับญาติของสิบเอกบุญยฤทธิ์เกตชูกำลังพลผู้เสียชีวิตจากเหตุจมน้ำขณะแสดงตัวเข้าจับกุมคนร้ายลักลอบขนยางพาราจากฝั่งเมียนมาเข้ามาฝั่งไทยบริเวณบ้านหาดจิกหมู่ 5 ตำบลปากจันอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองทั้งนี้ผู้บังคับหน่วยการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้กล่าวแสดงความรู้สึกและมอบความห่วงใยจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมชื่นชมในความกล้าหาญเสียสละของกำลังพลที่อุทิศตนเพื่อบ้านเมืองและความสงบสุขของประชาชนณวัดทุ่งยาวหมู่ 1 ตำบลจุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ